สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรชาสมุนไพรที่ช่วยล้างพิษล้างสารเคมี ไม่ว่าจะเป็นพวกฟอร์มาลีนนะคะ ที่ตกค้างอยู่ในร่างกายและที่สำคัญ ใครที่มีอาการกรดไหลย้อน ทานชาสูตรนี้รับรองว่าหายแน่นอนค่ะ นั่นก็คือชาจากผักบุ้งแดงนั่นเองนะคะ อันนี้ผักบุ้งแดงหาง่ายมากๆค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าตามแถวบ้านมีนะ ใช้ได้หมดนะคะ ทั้งส่วนของต้นของใบแล้วก็ของรากด้วย แต่ถ้าใครไม่มีซื้อมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็แค่วันละ 1 ขีดหรือ 1 กรัมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะ ก็ให้เรานำผักบุ้งแดงนะคะ ลงล้างทำความสะอาด เราก็จะแช่เขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความสะอาด เพราะว่าเราจะต้องนำชามาดื่มมาทานนะ เราก็จะแช่ล้างเขาด้วยเบกกิ้งโซดาสักหน่อยนึงค่ะ นี่นะคะก็ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชาเบกกิ้งโซดาเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผักบุ้งของเราปราศจากเชื้อโรคนะคะสำหรับสูตรชาสมุนไพรสูตรนี้นะ ดีต่อการล้างพิษมาก ช่วงนี้จะสังเกตนะคะ มีข่าวออกมาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับพวกสารฟอร์มาลีนนะ ตัวผักบุ้งแดงตัวนี้นะคะ ถ้าเราดื่มทุกวันมันจะช่วยชะล้างสารพิษตรงนี้ออกไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแช่ไว้สักประมาณ 10 นาทีนะคะ ครบเวลา 10 นาทีนะคะ ก็นำขึ้นมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดเขาอีกสักรอบหนึ่งเพียงแค่นี้ก็สะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทำชากันได้เลยค่ะ ถ้าดูว่าผักบุ้งของเรายาวเกินไปนะคะ หรือว่าหม้อเราเล็กนะ ก็หั่นครึ่งได้นะคะ หั่นท่อนเป็นแบบนี้เตรียมไว้เลยค่ะ เราก็มาเตรียมตั้งน้ำกันนะคะสำหรับสูตรนี้จะใช้น้ำ1 ลิตรในการต้มนะคะ การต้มน้ำ1 ลิตรเนี่ยเราก็จะต้มทีเดียวแล้วก็จิบทานทั้งวันเลยค่ะ หลังจากที่น้ำเริ่มร้อนขึ้นมาสักหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะ เราก็นำผักบุ้งแดงของเราลงต้มได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยรอให้น้ำเขาเดือดขึ้นมานะ ตรงนี้นะคะเนี่ยพวกแพทย์แผนไทยแผนโบราณนะเขาก็จะนำตัวผักบุ้งแดงนะคะ มาใช้ต้มแบบนี้แล้วก็ดื่มเป็นชาเพื่อล้างสารพิษหรือว่าสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในร่างกายเรานะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะ อย่างเช่นพวกเครื่องสำอางยาย้อมผมพิษจากยาล้างห้องน้ำหรืออาจจะเป็นควันพิษหรือแม้กระทั่งสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในผักผลไม้นะคะ ถ้าเราดื่มแบบนี้ทุกวันก็จะช่วยล้างสารพิษแล้วที่สำคัญตัวของผักบุ้งแดงนะคะ เขาก็จะมีสรรพคุณของเขาเยอะมากๆนะ ที่สำคัญใครที่เป็นโรคกรดไหลย้อน สามารถดื่มสูตรนี้ได้นะคะ อาการจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เราจะต้มต่อเข้าไปแบบนี้รอจนน้ำเดือดก่อนนะคะ หลังจากที่เราต้มจนน้ำเดือดแบบนี้นะคะ ให้เราปรับไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วเราก็ต้มต่ออีกประมาณ 10 นาทีนะคะสำหรับสูตรการต้มชาผักบุ้งแดงสูตรนี้นะคะ เราควรจะต้มแล้วก็ดื่มให้หมดวันต่อวัน ไม่ควรต้มแล้วเก็บค้างไว้นั่นเองค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอให้เขาต้มต่อไปอีก 10 นาทีนะคะ หลังจากที่เราต้มด้วยไฟอ่อนจนครบ 10 นาทีนะคะ ก็ดูได้เลยค่ะ จะเห็นว่าน้ำที่เราต้มจะเปลี่ยนเป็นสีออกเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ก็ให้เราเตรียมปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำมากรองได้เลยค่ะ เราจะใช้เฉพาะในส่วนของน้ำนะคะ ไม่ใช้ในตัวของต้นผักบุ้งค่ะสำหรับวิธีการทานนะคะ เราก็จะจิบดื่มอุ่นๆแบบนี้ทั้งวันได้เลยนะคะ คือใน 1 วันเนี่ยยังไงเราก็ทานน้ำเกิน 1 ลิตรอยู่แล้วนะ ก็ให้เราดื่มเป็นชาผักบุ้งแดงแบบนี้นะคะ ดื่มทุกวันติดต่อกันนาน 7 วันเสร็จแล้วให้เราเว้นสัก 3 วันแล้วค่อยดื่มใหม่ต่ออีก 7 วันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ ช่วยขับสารพิษให้ออกมาทางปัสสาวะนั่นเองนะคะ ทานได้ 7 วันเว้น 3 วันนะ ใครเป็นกรดไหลย้อนสามารถใช้สูตรนี้ได้เช่นกันค่ะ ลองทำกันดูค่ะ